ครับผมลุงบีพางัดครับวันนี้ก็หนี หนีหน้าดินมาเป็นปักเบ็ดแทนนะครับวันนี้ก็จะมาปักเบ็ดปลาช่อนเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับปลาช่อนออก วันนี้ก็นี่มีเขียดนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีไส้เดือนครับมากับแก๊งเพื่อนๆนะครับไอ้เหี้ยไม่รอกันเลยนะครับเดี๋ยวยังไง เห็นมาไม่รู้มันจะมืดๆหน่อยนะครับยังไงวันนี้เดี๋ยวลุงบีลองเปลี่ยนแนวนะแล้วก็ลองมาปักเบ็ดดูวันนี้มีมาประมาณสักห้าสิบคันนะครับจะลองดูว่าได้ปลาช่อนกี่ตัว
เห็นเห็นเห็น
อ่ะโอเคเดี๋ยวยังไงผมไปปักเบ็ดระหว่างนั้นเราก็เดี๋ยวค่อยตอนเก็บค่อยดูทีหนึ่งว่าจะได้ตัวหรือเปล่า ไปครับ
ไอเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปถ่ายถ่ายตอนปักฝั่งนู้นก็ได้ฝั่งนี้ไม่ต้องถ่ายหรอกมันรก
ไอ้รถ
อ่าขวดแมวไม้ นะครับอันนี้ ท่านชุยครับอันนี้เกี่ยวอะไรครับ
เกี่ยวเขียดครับ
เกี่ยวเขียดวิธีการเกี่ยวเขียดต้องทำยังไงครับ
ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเอาเขียดออกก่อน
อ่าเอาเขียดเอาก่อน
อันนี้ยาง
อมมึงอมไม่ได้นะอมเป็นเป็นไม่ได้นะ
ค่อยท้ายท้ายออก
นี่ยางรัดไฟหัวคุณ
นี่ครับ
อ่า
เวลาเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเขียดนะครับ
นี่ทำจาก
อ่า
เอาปลายเบ็ดนะครับเกี่ยวที่ปลายปากข้างล่างครับทะลุข้างบนปลายแค่ปลายปากเพื่อที่ให้มันโดดได้ครับ
อ๋อ อ๋อ
เวลามันโดนน้ำมันโดดเด้ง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 
อ่าดึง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 เงี้ยนะ
อ่าใช่ครับ
โอ้โหรอเหยื่อนะฮะรอเหยื่อ เดี๋ยวนี้ลองดูนะครับว่าปักนับด้วยนะกี่หลัง
มีฝังก่อน
เดี๋ยวลองดูทฤษฎีถ้าเบ็ดตัวนี้ไม่กินกูจะตบให้
เฮ้ยผมปักฝั่งข้างก็ได้ ฝั่งข้างก็ได้เออ
กลัวมันจะเกาะยากไงมันจะไม่โดดไง ถ้ามันแคบๆ
นี่มีมีดกูนะ
เฮ้ยช่วยแล้วมันคลิปมันหาต้องมึงต้องมึงต้องหัวทิ่มลงน้ำนะเว้ย
เออเอาปะล่ะเดี๋ยวกูจัดให้
หา อะไรวะ นี่กูลองทิ่มลง
นี่นะครับก็น้องเขียดน้อย
เดี๋ยวแหวกนี่ก่อนเนี่ยปักเนี้ยตรงเนี้ย ได้อันหนึ่งใช่ปะ
แป๊บนึง
นี่คุณ ครั้งแรกไหมครับ
ฮะ
ลุงบีนี่ครั้งแรกไหม
ต้องเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวกลัวมันกระโดด
เก่งทำไมต้องเก่งด้วยล่ะครับ
ไม่ถนัดนี่ไงถือ
อ๋อครั้งแรกก็จะเก่งเก่งหน่อยนะครับ
โอเค โดดดึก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 เลยครับอือ
อืม
แดกแม่งเลย ไหนแวกให้กูยัง
นี่ดีดีตรงนี้ดี
อ่ะโอเค ส่องมาด้วยนะสยุทธ
ให้บุญอยู่ตรงกลางนี้ดิเดี๋ยวมันกระโดดไปตรงนู้นเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละสวย
ขึ้นหน่อย
เออนั่นแหละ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 เออ
ไงครับ รับรองตอนนี้อ่ะพูดจริงถ้าเบ็ดคันนี้ไม่กินนะ ให้ที่ไปช่วยตกน้ำด้วยตรงนี้
อ่าโอเค
โอเคนะ
รู้กัน
อ่ารู้กันนะคันนี้นะหืมเชี่ย หอมว่ะกินได้วะนอนย่างยัง กินได้วะ อืมไอ้เหี้ย <laughs> อันนี้ครับเราเฮ้ยอร่อยว่ะเหี้ย นี่ลองปลาหมึกแห้งนะครับไม่รู้ว่า ปลาช่อนจะกินเมาเพื่อได้ปลาดุกนะปลา หมึกแห้ง
เอ้ยทีมงานมึงแม่งลูกโทรตามวะเฮีย
ลูกลูกลูกเขาตามอ่ะ
ลูกโทรตามแล้ว
เว้ยเอ้ยมึงแม่งเป็นภาระว่ะ อร่อยว่ะ นนท์กูว่ามันกินแน่เลยอร่อย มึงซ่องให้กูหน่อยดิ เออมันนึง น้ำลึกปะวะ โอเค อันนี้นะครับเป็นปลาหมึกแห้งเดี๋ยวลองดูวันนี้มีสามอย่างครับไส้เดือนเขียดแล้วก็ปลาหมึก กินแล้ววะใจเย็น ไปต่อ
เออ
ปิดอะไรชีวิต
ป้าขนต้นไม้ดิ
ไหนไหน
เขาทิ้งห้าตัว
หยิบเบ็ดขึ้นมาเดี๋ยวเกี่ยวให้
เอาอีกเดี๋ยวปักอีก
เอาตอนนี้ครับเมื่อทีมงานนะครับมาปักปลาแล้วพูดไม่เข้าใจกันอาจจะมีต่อยได้นะครับ
เลยแม่งเที่ยงกูเลยครับ โอ้โหนี่มึงดูดูว่ายน้ำไอ้เหี้ยว่ายอย่างกับท่าผีเสื้อเลยมึงดู
กี่ดอกกี่ดอก กี่ดอกกี่ดอก
อ่า
กี่ดอก
มีมีไปกับเมียสองคนเหรอ
กี่ดอก
เอางี้เอางี้ไอ้ฉุยนี่ไอ้ตั้มถ่ายคลิปไอ้นนท์มึงรับเลย
กี่ดอก
เอางี้ไหมครับเดี๋ยวเนี้ยสองคันนะเดี๋ยวปักคู่กันเลย ถ้าไข่ไม่ได้ป่าโดนตบเอาไหม
โอ้โหอ่า
อ่าได้รู้เรื่อง
เอาป่ะ
อ่า
เอาเนี่ยเอา
ตรงตรงนี้นะค้าง
เอาละครับอ่า
เอาเออเอาแค่ตรงนี้กอไผ่เป็นรักนะอ่า
กันเลยนะ อ่า
อ่าอ่า
โอเคโอเครู้แล้ว
สองคันนะ
เออสองคัน
จอมปลวกเนี่ยต้องจอมปลวกเนี่ย
แล้วคันคันนี้กับคันนี้สองคันนี้แค่งัดอ่ะ
อ่ะอ่ะได้
อ่าอ่าต้องฟังต้องฟัง
โอเคโอเค
ถ้าได้ถือว่าเจ้า
ต้องฟัง อ่า
เออถ้าได้ถึงว่าเจ้า
ถ้าใครไม่ได้โดนตบ
อ่าอ่า
อ่าโอเค
ถ้าไม่ได้สองคนเลย
โดนตบทั้งคู่
อ่ะโอเค
ไอ้พวกสามคนนี้ตบหมดเลย
อ่าเออกูตบ
กูตามตบเอง
เออ
เฮ้ยมึงเอาเคลียร์ให้กูก่อนไอ้นุ่น
กูเกี่ยวให้แล้วไง
ไหนล่ะ
อ้าวคนละคันเหรอ
มีแน่ครับวันนี้มีแน่
โดนกูกูตบเองด้วย
โอ้โหหัวเมื่อกี้เขียดหรือกบวะ
ทำ เฮ้ยไปไหนแล้ว
เฮ้ยหนนแม่งมือจกนี่วะ
ถือถือหน่อยถือหน่อย
ใครมาวะไอ้ป้า
โหอันนี้ล้อหน้าท่อเลยนะครับ หน้าท่อนี้จะมีปลาวิ่งสวนเข้ามากินไหมเนี่ย
หน้าพอกับหน้าหมอนี่เหมือนกันครับ
โอ้โหหน้าคล้ายๆกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
ครับ
นี่อยู่ในนั้นเต็มเลย
หน้าท่อหน้าท่อเนี่ยนี่อะไรลูกปลาไหลจับได้เอานิ้ว
โอ้ยเหี้ยปลาอะไรเอาเอานี่มาก่อนเอา
เฮ้ยไปจับดิ
เอากระป๋องมาก่อนดิ
จับเลยมึงจับเบี้ยงขึ้นมาเอ้า
นี่อย่างนี้จับอย่างนี้จับอย่างนี้
ลบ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 
เออจับปุ๊บเดี๋ยวเวียงขึ้นมา เวียงขึ้นมา
ไหนล่ะไอ้สัตว์
ไปแล้วเฮียคุย
โอ้ นั่นน่ะปลาหมอ
สัตว์ เดี๋ยวกระโดดทีบส่องตีเลยสัตว์
มันมายังอยู่ยังอยู่
ปลาหมอปลาหมอก็เอาไอ้เหี้ยเฮ้ยหมอ
คนละตัว
ไม่ใช่แค่นั้นนะปลาช่อนด้วยเต็มเลย
เออป้องมาดิ
ป่องเลยนะแทกเต็มเลยปลาหมอลูกปลาหมอ
มาป้องมาป้องมาป้อง อุ้ยปลาช่อนเอ้าหัวเจียวเบ็ด
เต็มเลยนะมีเป็นสิบตัว
เอ้า เจียวเบ็ดข้างบนนู้น เอ้าเจียวเบ็ด
ป่วยมึงเอาปลาช่อนไม่เกี่ยวปลาช่อนมันแดกให้เรา
ก็ปลาหม้อไง
ไอ้เหี้ยมึงเฮ้ยมึงเก็บดิ
มึงจับปลาช่อน
เฮ้ยมึงจะดิกูจับกูจับอะไรไง
มึงเก็บดิไอ้บี นะครับโอ้ยมันโยนปลาครับเดือ
สาม
แท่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 เนี่ยครับ เอาลูกบีครับเก็บโอ้โหจับ
อันนี้ลูกปลาอันนี้ลูกปลานิลนะครับมีมี
แม่งสุดยอดครับ จับมือปลามือเปล่า
ไอ้นี่มีมีทั้งนิลทั้งหมอ
เชดเชดโอ้โหนี่ปลาช่อนครับ
นี่นี่ปลาหมอ
เฮ้ย
แม่ง
มีป่ะ
ชายาแม่งช่วยนิ้วไหวว่ะ
โยนไปเลย แม่งยี่น่าสงสารเอาเอาหัวไฟออกก่อนหัวไฟออกก่อน เออมันปิดโดนตา
โอเคโอเคแล้ว
ปิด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 หัวไฟ
แสบตา อ่านี่ครับ <laughs> ไอ้นี่คือคันแรกที่ปักดูปลาหมอ โคตรใหญ่ชิบหาย
ว่าทำไมเบ็ดมันตึงๆ
ดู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 อ่ะเห็นปะ โอ้ตัวใหญ่ เอานิ้วมือหน่อยมือมึงใหญ่จุ๋ย
อ้วนอ่ะมันอ้วนอ่ะ ไม่กล้ากูไม่กล้ากล้ากล้าถึงโค้ง
แป๊บนึง เดี๋ยวเอาคนมือเล็กหน่อย
ไส้เดือนทำพิษเว้ย
เอาวางวางไพ่วางวาง
เออขวดน้ำอ่ะดูขวดน้ำ นี่โอ้ยเอาอีกครั้งนึงเลือดออกไม่เอาออก จะเดี๋ยวด่ามา
เออไม่รู้ไม่เห็นหรอก
ยูทูบ ยูทูบ มันไม่ได้
นี่เดี๋ยว
หลัง
ล้างก่อน
อาบน้ำมาหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวมันยักษ์ขนาด
โอ้โหเพื่อน
โอ้ตัวใหญ่นะครับดูขวดน้ำนี่
ขี้ปังโหแห้งแน่นที่หาย
โอ้โห ปลาหมอตัวใหญ่มากตัวนี้
สามตัวโล
น่าจะอืมใหญ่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 
ว่าเบ็ดมันไปปากกับเฮียว่าเบ็ดกูมันตึงวะ
ก็ไอ้นนท์นะ ที่อาทีตกอ่ะ
ตัวใหญ่จริงตัวใหญ่จริง
โอ้ตรงที่แม่งมันไม่ค่อยดีหรอกข้างหลังยาก
ตอนนี้ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปลองกู้ดูนะครับประมาณลงไปประมาณสักสี่ห้าสิบหลังได้เนาะแต่ว่าเมื่อกี้ไอ้คันแรกที่ปักไว้เดินไปดูเล่นนะครับได้ปลาหมอมาไซส์แม่งโคตรเบล่มเลย งงดิเบล่มคืออะไร ใหญ่อะนี่ปลาหมอ
แม่งโคตรใหญ่อ่ะ
ปลาหมอใหญ่นะ
แจ๋วแจ๋ว
อ่านะครับ เดี๋ยววันนี้รอดูอยากได้ปลาช่อนไซส์โลไม่รู้จะมีเปล่าวะ
มันสะบัดหลุดอ่ะ
มันดิ้น
อ่า
ถ้าเห็น
ดิ้นดิ้น
อ่า
มันลอยมันต้อง
ดิ้นดิ้น
แทงแทงด้วย
เอาสวิงช้อนนะเว้ยมีสวิงมาช้อนเปล่า
ไอ้ตั้มโดดลงไป ไอ้ตั้มโดดลงไป
ทีมทีมงานนะครับทีมงานลุงบี
อุ้ย
โอ้ยแทงครับ
ไอ้
นี่ดูเตรียมเตรียมอุปกรณ์ไปใส่ปลา
ตัววิ่งตัววิ่งมีเปล่า ไม่ต้องใช้อ๋อ ไป
อ่ะไปเดี๋ยวเราเดินทาง
ไปบ้านเร็ว
ไปดิ
นี่มันเต้นแล้ว
นะครับตอนนี้เราเดินเก็บเบ็ดแล้วนะครับเดี๋ยวดูว่าเป็น
เรียกไปไหนอ่ะเนี่ย
หลุดดิปลาลาก
โอ้นู่นนู่น
โดนปะ
นู่นใช่เปล่าคันโง่มันนู่นน่ะ
อ่ะ
เออนุ่งผม
ไหนนะ
ไม่รู้โดนป่าเปล่านู่นเฮ้ยไม่โดนไม่โดนเกลียดเกลียดเกลียด
โอ้ ข่วยมั่วใช่ป่ะ นี่ครับคันนี้โดนปลาอะไรไม่รู้ ปลาอะไรครับ
พี่โดดตุ้มตุ้มตุ้มเมื่อกี้นี่แหละ
ไม่มีหรอก
ที่บอกอ่ะ
ปลาอะไร
ตัวตะเบ็ด
ปลาไหลดิถ้าโดนตะเบ็ดอ่ะ
เฮ้ย
มันรับไปไปเกี่ยว
มีปะ
ปลาไหลแน่นอนใช่อย่างนั้นนะ
ยกดิเอาลงไปเลย
ตึงเปี้ยเลย
เครียดเครียดไว้ไปครับไม่มีอะไร ระวังหักนะ <laughs> ช่วยดึงเลย
เสียงปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่ต่อเมื่อกี้
โอ้ยโอ้ย ข่วยเอ้ยมึงแม่งไอ้สัตว์
มาเกียร์มา เกียร์มาเกียร์มา
เครียดไว้ไป
ฮะลูกป่าลูกป่า เฮ้ยไม่มีใครที่อื่นกระป้องลูกป่ามาเลยเหรอ
เฮ้ย
ไปเราใช้เดินมาชิ้น
อ๋อเดี๋ยวดูกันคันนี้ก็ยังเงียบนะครับ
โอ้ยกับเครียดมันลอยเป็น ขันหักอะมึงดูแค่เนี้ยดูไม่ได้ไอ้สัตว์ดูดิ
โอ้ อ้าว มาครับตัวหนึ่งไปเก็บมาไกล
ป๊อก
ปลาช่อนน้อยปลาช่อนน้อย
ต้องทำอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยหนอนมันมันมันติดนะมันเราว่าเยอะ
น้อยเกิน โอ้คันหักเลย คันไม่ดีนะครับซื้อมาคันละเท่าไหร่นะสี่บาทห้าบาท
ทำเถอะ ปล่อยดิปล่อยปล่อยมือดิ
ไอ้เหี้ยมือเหนียวมันติด
มาดูตัวสวยมั้ง
มึงรอก็นี่ รุดเที่ยอะไรเดี๋ยวกูทิพตกน้ำเลย อยู่ไหนวะ
นี่นี่นี่
ดูอีกแล้วปลาหมึกนี่
ไอช้อนช้อนชื่อชื่อมึกชื่อมึกชื่อมึกเพื่อน
ช่อนช่อน
มือไม่ว่างแป๊บนึง
ช่อนช่อน
โว้ยเบ็ดกูนี่วะเนี่ย
อันนี้ตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่ง
ใช่ไหม
อันนี้กินอะไรไอ้ไอ้
ไม่รู้อ่ะ
เบ็ดกู
ปลาหมึกเหรอ
ไม่รู้อ่ะอันนี้ใครปักไม่รู้
เบ็ดกู
ไผ่ไอ้ไอ้ไผ่กับไอ้นั่นไอ้ไอ้เดือน
ตัวไม่ใหญ่ครับตัวรุ่นรุ่น
เบ็ดกูเบ็ดกู นาย
ไม่กูทุกคนเลย
เบ็ดมึงคุยเบ็ดกูปักขันเนี่ย
เดี๋ยวกูปล่อยเลยตัดเดี๋ยวกูปล่อยเลยไอ้เหี้ย ปลาช่อนเว้ย
ปลาช่อน
ใส่ใส่สอง
สองโลอะ
ใส่เออสองนิ้ว
สองนิ้วด้วยเฮีย
ตัวไก่ปักมัน
สองขีดยังไม่ได้เลย ว้าเออลุ้นๆนะจ๊ะ
อ่ะไปไปพวกมึงเนี่ย
เฮ้ยสวยๆตัวนี้
เฮ้ยแปะซะแปะซะ
ได้ได้
ปักตัวนี้
กำลังแปะซะ
เฮ้ยอันนี้ไอ้ปลดได้เธอ
เสียงเสียงมันจุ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 เลย
แล้วเกี่ยวปลาหมึกลงไปเลย
ปลาหมึกอยู่ปะ
อยู่
แมว
อยู่
อยู่ที่
เอาปักปักกระเดียน
อ่า
ไอ้พริกแห้งเหรอ
เชื่อกูแล้วดิ
ปลาคอปลาคอลาลีไว้
รอก่อนดิ
เฮ้ยบอกดิบอก
โอ้ยโอ้ย
รอก่อนไอ้ฉุยลบ
ดิดูก่อนดูก่อนดูก่อนช่วย
ไอ้
ช่วย
ไอ้ฉุยลบ
เฮ้ยมึงนี่เบ็ด
เฮ้ยเร็วๆตัวใหญ่ตัวใหญ่
เบ็ดกูแม่งม่านเถอะวะวันเนี้ย
เออตัวดีตัวดี
เฮ้ยเบ็ดเบ็ดกูม่านเหรอเฮ้ย
เออเออใจเย็นใจเย็นใจเย็นจะยกนะจะยกนะ
อุ้ยคันโค้ง คันโค้งลบข้างหลังลบ ปลาดุกอุ้ยดุกใหญ่
โอ้ยดูดูดู
เฮ้ยเบ็ด
ระวังคันหัก
โอ้ย
ออกดิมึงไม่ออกแล้วคุยเลย
มึงไม่ออกแม่งเบ็ดกูนี่มันสุดยอดจริงๆเลย
โอ้
โอ้
เฮียไม่ออกหรอกไอ้เฮียเอ้ย
โอ้ไซโล ปลาดุกไซโลครับ
เฮ้ยทางนี้มี
สับติดติดเดี๋ยวก่อน
ปลาดุกไซโล
เฮ้ยโน้ตอะไรวะนั่น
นี่เอาออกเลยฮะ
ยังไอ้ข้องไอ้คันนี้มันพัน
ไส้เดือนก็ดีว่ะคุณเหมือนจะดีกว่า
ดีดีที่สุดแล้วไส้เดือนนะ
เดือนหรือว่าใช้เดือนเออใช้เดือนนะ
ปลามันสารพัดมันต้องใช้ไส้เดือน
ปลาหมอก็กินไส้เดือนปลาดุกก็กิน
ช้อนไม่กิน
ช้อนก็กิน
สรุปเบ็ดกูติดหมดเลยไหมเนี่ย
อืม ชอบป่ะ
ทำบาปขึ้นไหนจ้ะ
ชอบชอบป่ะ
เอาเป็นว่าตัวนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวลุงบีไปดูข้างหน้าต่อ
จับมือ
รอก่อนรอก่อนรอก่อน เออคุณไส้เดือนรอก่อนรอลอยลบน้อยลบน้อย ใหญ่ปะ
ได้เหมือนกันแหละ
ไอช้อนไอช้อน
มั่นใจอ่ะไม่เห็นทำไมช้อนดิกดิก
เอายัง เร็วเร็วเร็วเห็นป่ะ
อ่ะ ตัวใหญ่ปะ
เห็นป่ะเห็นป่ะ
โอ้วิ่งดุกดุกดุกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกดก่อนนะมาชื่อชื่อนี้หน่อย
อ่ะ ปลาหมึก อ่ะมุดไป
อันนี้ปลาหมึกหรืออะไรวะ
ไอช็อตไอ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 เดือน
ไอ้ไพ่ใช่ไหม
ไม่ไม่
โอ้ยไพ่ปักอย่างนี้แม่งมันจะมันจะรุดไปได้ไง
ดีแล้วดีโอ้ยตัวใหญ่ไหม
โอ้ยตัวใหญ่โอ้ยตัวใหญ่
ปลาอะไรไม่
ปลาช่อนปลาช่อนตัวใหญ่อยู่
โอ้ยสายสวยสายสายสายสวย
ค่อยค่อยค่อยตรงนี้ค่อยค่อยค่อยโอ้ยเฮีย
สายสวย
อืมไปซะไปซะ
ใส่ดีเว้ย
โอ้สายครึ่งโลเนี่ย
ใส่ดีเว้ยใส่ดีเว้ย
ไม่ถึงหรอกเกือบเกือบ
ไอ้ไพ่พังมึงมาหนึ่งวะ
เกือบเกือบครับ
ไป ไป
เกือบเกือบ
ไอ้ช้อนเว้ย
ไอช่อนตัวเริ่มเลยเหี้ย
เกือบครึ่งโลเกือบครึ่งโลสี่ขีดสี่ขีด
เฮ้ยเอาปลาหมึกเอาปลาหมึกมาชิ้นนึง
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยต่อ ไอ้ไอ้ตั้ม โอ้ยกลืนว่ะ
เอ่อ ดูดูดูแล้วไส้เดือนเหมือนจะดีนะครับไส้เดือนดีกว่า
กลืนกลืนไปเถอะไม่ได้ไม่ได้กลืน
ต้องปักใหม่ปักใหม่มีคันใหม่ปะล่ะ
เชื่อมันอยู่ไม่ไหวอ่ะนัก
โอ้โหยุดนักโอ้โหใช้คำว่านัก
คนแค่ นี่กลืนเห็นปะโอ้ตัวดีตัวดี เอาโอ้ยได้อยู่โอ้เจ้าได้
โอ้โห นะครับก็เดี๋ยวต้องปักใหม่เพราะว่าต้องไปเอาเบ็ดมาเสริม
เด็กรอมึงค่อยมาเสิร์ฟไง
เออเดี๋ยวคอยเสริมไปขุดไส้เดือนก่อน เอานะครับรอบแรกเราก็ปักเบ็ดไปรอบหนึ่งชุดหนึ่งนะครับเราก็เว้นแค่ครึ่งชั่วโมงได้แล้วก็ไปเก็บมา ดูผล
ผลงานครับผลงานครับ
อ่าดูผลงานนิดนึง พอได้ตัวครับพอได้ตัวโอ้โห สบโอ้โหกระเด็นกระเด็น
โอ้ยตัวใหญ่ไม่ออกว่ะ
โอ้โห
หืม
ปลาดุก
เนี่ย
ปลาดุกเยอะนะครับ
ลูกตัวเริ่มเลยพี่ที
เนี่ยพี่ก็ต้องดีตัวที่ตัวใหญ่นะ
เนี่ย
อ่าเป็นไงครับปลาดุกสอง
เนี่ยช้อนช้อนใส่นี่
ปลาช่อนไซส์ห้าหกหกตัวแต่ว่าตัวไซส์สวยๆนี่
นี่ ช้อน
สองตัวครับปลาช่อนไซส์สามตัวโลปลาช่อน แล้วก็ปลาหมอสองตัว อ่าเดี๋ยวยังไงรอดูรอบต่อไปครับเดี๋ยวไปกู้ใหม่
ปะตะโป
ช่อน อุ้ยแคบวะ แป๊บนึงนะครับโอ้ช่อนไซส์โลครับโลแน่นอน นี่กินอะไรอะ
ปลาหมอลูกปลาหมอ
ลูกปลาหมอโอ้ไซส์โลครับ
น้องวีบอกว่า
ลุงบีครับทำอะไรตอนนี้
น้องวีบอกว่า
ตอนนี้ก็กำลังย่างปลาดุกกับแก้ม
ไม่กูพาไปซื้อเวลาพันกว่าบาทเอง
ไปกองใหญ่
เบียร์นะครับตอนนี้
ร้าน ร้าน
โหเหลืองๆ
กองใหญ่คว้า
ท่าน้ำอ่ะ
ตัวยังย่ายครับ
ก็กูไปซื้อกูได้ราคาถูก
ตัวใหญ่ เนื้อนี่แบบเหลืองๆย่างแบบ
ว่านาวี บอกน้องเขาว่า
พิถีพิถันใจเย็นๆนะครับโหเนื้อเด็ดแน่นอนอันนี้คือปลาช่อนธรรมชาติด้วยนะครับ
ไปตก
เอ้ยปลาช่อนว่ะปลาดุกธรรมชาติ นะครับ ก็ ไม่ใช่ปลาดุกเลี้ยงเนื้อก็น่าจะอร่อยกว่า
เราที่เราที่เรายิงอะ
นี่ไง
อย่างน่ากินอย่างน่ากินแหละ
แจ๋วแจ๋ว
พวกพวกแก๊งผมอ่ะ
อ๋อน้ำจิ้มมีป่ะน้ำจิ้ม
สะเดาสะเดา สะเดาสะเดาปลาดุก
เนี่ยพวกนั้นไม่โคตรโคตร